สวัสดีค่ะ นี่คือเล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณเดินเข้าสู่ความมืดที่ซ่อนอยู่ในค่ำคืน คืนนี้ส้มมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับถนนสายหนึ่งทางทิศเหนือ ถนนที่ใครหลายคนบอกว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ควรขับรถเพียงลำพังในยามค่ำคืน ถนนเส้นนี้ เงียบ วังเวง และทอดยาวผ่านป่าลึกที่แทบไม่มีแสงไฟริมทาง หลายปีที่ผ่านมามีคนเจออุบัติเหตุบ่อยครั้ง รถที่หักโค้งไม่พ้น คนที่ขับแล้วหลับใน หรือบางรายหายไปทั้งคันโดยไม่มีร่องรอย แต่เรื่องที่จะเล่านี้มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ เพราะมีใครบางคนหรือบางอย่างที่รออยู่ริมถนน เขาว่ากันว่าหากคุณขับผ่านตรงทางโค้งที่ 37 ตอนเที่ยงคืน คุณอาจเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนโบกรถอยู่เงียบๆ บางคนที่ใจดีชะลอรถเพื่อจอดรับ แต่ก็ไม่มีใครได้เล่าออกมาจนจบว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง คืนนี้ส้มจะเล่าเรื่องของเอก ชายหนุ่มที่เดินทางกลับบ้านในคืนนั้น คืนที่เขาตัดสินใจหยุดรถลงตรงทางโค้งที่ 37 เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มขึ้น บนถนนสายเหนือ เส้นทางที่อาจพาคุณกลับบ้าน หรือไม่ก็ไม่มีวันกลับมาเลย เอก ชายหนุ่มที่ขับรถกลับบ้านในยามค่ำคืน และโค้งที่ 37 เขาตัดสินใจจอดรถเพื่อรับหญิงสาวชุดขาวคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้โดยสาร หญิงสาวคนนั้นก้าวขึ้นรถช้าๆโดยไม่พูดอะไรเลย เธอนั่งเบาะหลัง เงียบราวกับไม่อยากให้เอกเห็นหน้า เอกลองเอ่ยถามเบาๆว่า จะไปทางไหนครับ แต่แทนที่จะได้ยินคำตอบชัดๆ เขาได้ยินเพียงเสียงกระซิบเบาๆคล้ายเสียงลมพัด เสียงที่จับใจความไม่ได้ ตลอดทางในรถมีเพียงความเงียบ แต่แล้วเอกก็ได้กลิ่นบางอย่างลอยมา กลิ่นดอกไม้หอมแรง คล้ายดอกปีบ ทั้งที่ตอนนั้นไม่ใช่ฤดูที่มันควรจะออกดอกเลย เอกเริ่มรู้สึกแปลก หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาตัดสินใจชำเลืองมองกระจกหลัง แต่สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ บนเบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่เลย แต่ในหูของเขายังคงได้ยินเสียงหายใจเบาๆแผ่วๆอยู่ตรงข้างหลัง เอกเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเขากำลังขับรถไปกับใคร หรือว่าเขากำลังพาตัวเองเข้าไปสู่เส้นทางที่ไม่มีวันกลับ เอกเริ่มรู้สึกว่าถนนที่ขับอยู่นั้นไม่คุ้นตา ทั้งที่เส้นนี้เขาใช้บ่อย แต่ทำไมครั้งนี้กลับยาวเกินกว่าที่เคย ไม่นานนัก เขาก็ขับเข้าสู่พื้นที่ที่ดูเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆริมทาง บ้านไม้เก่าเรียงรายข้างถนน ทุกหลังเงียบสนิท ไม่มีแม้แสงไฟ แต่สิ่งที่ทำให้เอกขนลุกคือ บางบ้านมีผ้าม่านไหว ราวกับมีใครกำลังยืนมองอยู่ข้างใน เอก เฮ้ย นี่มันที่ไหนกัน ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อน เขาตัดสินใจขับช้าลง สายตากวาดมองรอบๆ แล้วทันใดนั้น เอกก็เห็นร่างหนึ่งเดินตัดหน้ารถไปช้าๆ หญิงสาวในชุดขาวตัวเดิม เธอเดินไปหยุดยืนอยู่กลางถนน หันหน้ามาช้าๆ ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา เอกเหยียบเบรกเต็มแรง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วจู่ๆ ทุกบ้านรอบๆหมู่บ้านนั้น ไฟก็ติดพรึบขึ้นพร้อมกัน ในแสงสลัวนั้น เอกมองผ่านกระจก เห็นเงาคนมากมายเดินอยู่หลังหน้าต่าง เงาที่ไม่มีเสียง ไม่มีหน้า พวกเขาทุกคนเหมือนกำลังจ้องมาที่เขา เอก นี่มันหมู่บ้านอะไรกัน ก่อนที่เอกจะได้คำตอบ เขาหันกลับไปมองที่เบาะหลังอีกครั้ง และพบว่าหญิงสาวชุดขาวกลับมานั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว คราวนี้เธอก้มหน้าลงช้าๆ และเอ่ยเสียงกระซิบที่ได้ยินชัดเจนเป็นครั้งแรก กลับบ้าน พาพวกเรากลับบ้านที บ้านที่เธอหมายถึงคือที่ไหนกันแน่ และผู้คนที่เอกเห็นเป็นใครกัน เรื่องราวในหมู่บ้านร้างนี้กำลังจะเปิดเผยความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดออก เอกตัดสินใจกระชากพวงมาลัย พยายามขับออกจากหมู่บ้านนั้น แต่ไม่ว่าเขาจะขับไปทางไหน ถนนก็วกกลับมาที่เดิม ผ่านบ้านหลังเดิม ผ่านหน้าต่างเดิม และทุกครั้งที่ผ่าน เงาคนที่อยู่ข้างในกลับใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพวกมันกำลังก้าวออกมาใกล้ถนนทีละนิด เอก ไม่จริง นี่มันฝันไปใช่ไหม ออกไปจากที่นี่สิวะ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กดังแทรกมาจากทุกทิศทาง เอกหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นต้นเสียง จนกระทั่งกระจกข้างรถด้านซ้ายมีรอยนิ้วมือเล็กๆทาบไว้ ทีละรอย ทีละรอย เอกพยายามไม่มอง แต่แล้วจากกระจกหลัง เขาเห็นเงาของเด็กน้อยยืนเรียงรายอยู่กลางถนน ทุกคนยืนนิ่งในความมืด ใบหน้าเลือนราง ไร้ดวงตาและปาก เอกหายใจไม่ทั่วท้อง มือสั่นจนแทบควบคุมพวงมาลัยไม่ได้ แล้วทันใดนั้น หญิงสาวชุดขาวที่นั่งเบาะหลัง เงยหน้าขึ้นช้าๆ คราวนี้เอกเห็นใบหน้าของเธอเต็มตาเป็นครั้งแรก และนั่นไม่ใช่หน้าของคนเป็น เอกสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงประตูด้านซ้ายเปิดออกเอง ทั้งที่เขาจำได้ว่าล็อกไว้แล้ว สายลมเย็นเฉียบพัดเข้ามา กลิ่นเหม็นอับคล้ายกลิ่นดินเปียกโชยเข้าจมูก หญิงสาวชุดขาวยังคงนั่งนิ่ง ก้มหน้าลงเหมือนเดิม แต่เอกกลับได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้น เสียงที่เหมือนมาจากทุกทิศทางรอบๆรถ มือของเอกสั่น เขาพยายามสตาร์ทรถ แต่เครื่องไม่ติด เขาเหยียบคันเร่งซ้ำๆ ไร้เสียงตอบรับ ไฟหน้ารถกระพริบวูบๆเหมือนจะดับลงทุกขณะ แล้วตรงหน้าบ้านไม้หลังหนึ่งซึ่งเมื่อครู่ยังมืดสนิท กลับมีประตูไม้เปิดอ้า ภายในส่องแสงไฟสลัวราวกับรอให้เขาเดินเข้าไป เอก นี่ต้องการอะไรจากฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน ไม่มีคำตอบ นอกจากความเงียบงันและสายตาหลายคู่ที่ยังจ้องจากเงามืดของบ้านรอบๆ เสียงฝีเท้าเล็กๆของเด็ก เริ่มเดินวนรอบรถช้าๆ ราวกับจะบังคับให้เขาเลือกทางเดียว เอกตัดสินใจผลักประตูรถออก ก้าวลงมาบนพื้นกรวดที่เย็นเยียบ บรรยากาศรอบตัวเงียบจนหูอื้อ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านซากบ้านเก่า เขาเงยหน้ามองประตูบ้านหลังนั้น เขารู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังยิ้มอยู่ข้างใน เอกสูดลมหายใจลึกแล้วก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวเหมือนมีเงามืดจำนวนมากคืบคลานตามมาติดๆ จนเมื่อถึงหน้าประตู บานไม้ที่เปิดอ้าอยู่ ค่อยๆขยับราวกับกำลังเชื้อเชิญ และทันทีที่เอกก้าวข้ามธรณี ประตูก็ปิดดังปังตามหลังเขาทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เอกจะได้รู้ว่า ในบ้านหลังนี้มีใครหรืออะไรรออยู่ข้างใน ในความมืด บรรยากาศภายในบ้านไม่ต่างจากสุสาน แต่สิ่งที่ทำให้เขาเย็นวาบยิ่งกว่า คือความรู้สึกว่าที่นี่ยังมีคนอยู่ เอกพยายามเพ่งตามองไปรอบห้องโถง ฝุ่นจับหนา โต๊ะเก้าอี้ถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่าๆ แต่ตรงผนังด้านหนึ่งมีกรอบรูปแขวนเรียงกันเป็นสิบๆกรอบ เขาเดินเข้าไปใกล้ และทันทีที่แสงไฟสลัวจากตะเกียงน้ำมันโบราณส่องไปถึง เอกก็ต้องชะงัก ทุกกรอบรูปคือภาพครอบครัว พ่อแม่ลูกยืนยิ้มอยู่หน้ากล้อง แต่ไม่มีใครสักคนที่มีใบหน้า ราวกับถูกลบออกไปทั้งหมด เหลือเพียงหัวกลมๆซีดขาว เอก นี่มันอะไรกัน ใครทำกับรูปพวกนี้ ขณะนั้นเอง เสียงวิทยุเก่าบนหิ้งไม้ก็ดังขึ้นเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงซ่าๆขัดๆสลับกับเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก เอกรีบหันไปทางวิทยุ และสิ่งที่เขาได้ยินถัดมาทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงที่เรียกชื่อเขาเป็นเสียงของเด็กหลายคนซ้อนกัน ทั้งแหลม ทั้งต่ำ แผ่วๆ แต่ชัดเจนจนขนหัวลุกไปทั้งตัว และจากมุมบันได ลูกบอลไม้เก่าก็กลิ้งลงมาเอง หยุดนิ่งอยู่ตรงปลายเท้าของเอก เขามองขึ้นไปยังชั้นสองด้วยมือที่สั่นเทา ในความมืดข้างบนเหมือนมีเงาเล็กๆหลายร่างกำลังนั่งมองลงมา แต่เมื่อเอกกระพริบตา เงาเหล่านั้นกลับหายไป เอกเงยหน้าขึ้นไปยังชั้นสอง เสียงฝีเท้าเล็กๆกำลังวิ่งพลุกพล่านอยู่ข้างบน จากนั้นเงาร่างเล็กก็โผล่มาที่บันได ทีละคน ทีละคน ร่างของเด็กชายหญิงหลายคนค่อยๆ ปรากฏออกมาจากเงามืด พวกเขาสวมเสื้อผ้าขาดๆสกปรก แต่สิ่งที่ทำให้เอกใจสั่น คือไม่มีใครยิ้มเลยสักคน เด็กๆยืนเรียงรายบนบันได สายตาทุกคู่จ้องลงมาตรงเขา เอก พวกเธอเป็นใคร อยู่ที่นี่ทำไม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะสั้นๆของเด็กคนหนึ่งที่ยืนข้างหน้า เอกเพ่งมองไปที่ใบหน้า และหัวใจแทบหยุดเต้น เด็กคนนั้นมีรอยยิ้มจริง แต่เป็นรอยยิ้มที่ปากฉีกกว้างเกินมนุษย์ ยาวจนเกือบถึงใบหูทั้งสองข้าง เลือดสีคล้ำๆซึมออกมาตามมุมปาก และทันใดนั้น เด็กทุกคนก็พร้อมใจกันก้าวลงบันได ทีละขั้น ทีละขั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆก้องสะท้อนทั่วบ้าน เอกก้าวถอยหลังอย่างลนลาน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เอก อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ฉัน แต่เด็กๆไม่ฟัง พวกเขาเดินลงมาเรื่อยๆ สายตาจ้องตรงมาที่เอกเหมือนจะพาเขาไปด้วย และเมื่อเท้าของเด็กคนแรกก้าวมาถึงพื้นบ้าน ไฟตะเกียงน้ำมันก็ดับพรึบ บ้านทางหลังตกอยู่ในความมืดสนิททันที ในความมืด เอกได้ยินเสียงเด็กกระซิบข้างหูว่า มาเล่นด้วยกันสิ ไม่นาน ไฟตะเกียงก็ติดขึ้นเองอีกครั้ง แต่บรรยากาศในบ้านกลับเปลี่ยนไป โต๊ะเก้าอี้ที่เคยคลุมผ้าขาวหายไปหมด พื้นบ้านถูกเคลียร์โล่ง กลางห้องมีลูกบอลเก่าๆวางอยู่ลูกหนึ่ง และเด็กๆก็นั่งล้อมเป็นวง เอก นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันยัง เด็กหญิงตัวเล็กที่ปากฉีกกว้าง ยิ้มให้เขาอีกครั้ง แล้วพูดขึ้นเบาๆแต่ชัดถ้อยชัดคำ มาเล่นซ่อนหากับพวกเราเถอะพี่ ถ้าหาพวกเราเจอ พี่จะได้ออกไปจากบ้านนี้ เอกยืนตัวแข็ง ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยปฏิเสธ ร่างของเด็กๆทั้งหมดก็หายวับไปจากตรงหน้า เหลือเพียงความเงียบและเงามืดในทุกมุมบ้าน เอกรีบวิ่งไปเปิดประตู แต่กลับพบว่ามันถูกล็อกแน่น หน้าต่างทุกบานปิดตาย ราวกับบ้านหลังนี้ไม่ต้องการให้เขาออกไป เอก นี่พวกเธอต้องการอะไรกันแน่ คำตอบที่ได้รับคือเสียงนับเลขจากเด็กๆ ดังมาจากทุกทิศทุกทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอกเริ่มรู้แล้ว เกมนี้ไม่ใช่แค่ซ่อนหาธรรมดา แต่มันคือการล่าเหยื่อของเด็กๆ ที่ไม่เคยยอมปล่อยให้ใครออกไป เอกรีบหาแหล่งซ่อน ตู้เสื้อผ้าตัวเก่าถูกดึงออกจากผนัง มีเสียงลมเย็นวูบผ่านช่องว่างประตูตู้ เอก หวังว่าพวกมันจะไม่เจอฉันนะ เสียงฝีเท้าเด็กค่อยๆใกล้ขึ้น เอกกลั้นหายใจแน่น ลมหายใจตัวเองเหมือนจะดังเกินไปจนสะดุ้ง เราเห็นเธออยู่นี่ เอก อย่าเข้ามา ฉันขอร้อง เอกใจเต้นรัว แต่ยังไม่กล้าออกมา เขาเคาะกำแพงตู้เบาๆ หวังจะปลอบใจตัวเองว่าไม่ได้อยู่คนเดียว แต่แล้วเสียงหัวเราะเย็นชาแหบพร่าก็ดังขึ้นจากมุมห้องอีกด้าน ซ่อนเก่งจัง มาเจอเราสิ เอกกลืนน้ำลาย เขารู้ดีว่ายังไม่รอด และคืนนี้เกมนี้ยังไม่จบ หนีไปไหนไม่ได้แล้วนะพี่เอก เอก พวกเธอต้องการอะไรจากฉัน เด็กหญิงผี เราอยากให้พี่เล่นด้วย ตลอดไป เด็กชายผี หนีไปไหนไม่ได้แล้ว จะอยู่กับเรา ตลอดไป เอก ฉันจะไม่ติดกับพวกเธอ ฉันจะหาทางออกไปให้ได้ แต่ในวินาทีนั้น เงาร่างเด็กๆพุ่งเข้ามาหาเอกรวดเร็วเกินกว่าจะหลบ เอก หยุดนะ ปล่อยฉันไป เด็กหญิงผี ไม่มีใครรอดไปได้ เสียงหัวเราะก้องกังวานและความมืดก็กลืนกินทุกสิ่งอย่าง ในความมืดมิดของบ้านหลังนั้น เอกได้ค้นพบความจริงที่ซ่อนเร้นมาตลอด เด็กๆที่ตามหลอกหลอนไม่ใช่แค่ผีธรรมดา พวกเขาคือวิญญาณของเด็กที่ถูกพรากชีวิตไปอย่างไม่เป็นธรรมในอดีต ช่วยเรา ช่วยเราออกไป เสียงกระซิบเบาๆราวกับลมพัดผ่าน เอกจึงรู้ว่าจะรอดออกไปจากบ้านหลังนี้ ต้องไม่ใช่แค่หนี แต่ต้องช่วยพวกเขาให้พ้นจากคำสาปนี้ เอก ฉันจะช่วยพวกเธอเอง ขอแค่บอกว่าต้องทำยังไง คำตอบที่ได้รับคือเสียงหัวเราะที่ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความหวัง ในค่ำคืนแห่งการปลดปล่อยนี้ เอกเริ่มต้นภารกิจไม่ใช่แค่เพื่อชีวิตตัวเอง แต่เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นให้เป็นอิสระ เอกเริ่มเดินตามคำบอกเล่าของเด็กผี ไปยังมุมมืดของบ้านที่ซ่อนความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาใช้ใจที่แน่วแน่และความกล้าหาญเพื่อปลดปล่อยพวกเขา จากพันธนาการแห่งคำสาปที่ครอบงำบ้านหลังนี้มานานนับ10 ปี วิญญาณเด็กค่อยๆคลายพันธนาการทีละคน เสียงหัวเราะที่เคยเย็นชา กลายเป็นเสียงแห่งความสุขและสันติ ก่อนที่พวกเขาจะลอยขึ้นสู่แสงสว่างอันเป็นที่พักสุดท้าย เด็กหญิงผี ขอบคุณพี่เอกที่ช่วยเราให้หลุดพ้น บ้านหลังนั้นกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ความรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองก็ยังคงอยู่ เพราะบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้จากไปทั้งหมด บางทีการเดินทางนี้อาจยังไม่จบง่ายๆอย่างที่คิด ขอบคุณที่ทุกคนยังคงอยู่กับเราในค่ำคืนแห่งเรื่องเล่า เรื่องราววันนี้อาจจะจบลงแล้ว แต่ความมืดและความลี้ลับยังคงอยู่รอบตัวเราเสมอ ในโลกนี้ยังมีเรื่องที่เราไม่อาจเห็นด้วยตา และบางทีบางเรื่องก็ไม่ควรถูกลืม คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี และหากคนได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นแสงสว่างในความมืด อย่าเพิ่งตกใจ เพราะบางทีมันอาจเป็นแค่เสียงของเรื่องเล่าที่ยังไม่จบ แล้วพบกันใหม่ในคืนถัดไปกับเล่าผีก่อนนอน สวัสดีค่ะ